เฮ้ยเขาทำยังไงอะถึงได้แบบ ชนะทุกคนบนโลกใบนี้ ไม่มีใครบนโลกใบนี้สามารถที่จะเอาชนะเขาได้นะคะ จนถึงกระทั่งตอนนี้เขาเลิกวิ่งไปนานแล้ว ก็ยังไม่มีใครบนโลกใบนี้นะคะ สามารถที่จะเอาชนะ อูซานโบลต์ได้นะนักข่าวเนี่ยนะคะ ก็เลยไปสัมภาษณ์อูซานโบลต์ คุณทำยังไงอ่ะคุณถึงได้วิ่งได้เร็วขนาดนี้ แน่นอนแหละว่าคุณ train มา แต่มันก็เหมือนกับนักกีฬาคนอื่นๆ ถูกไหมคนอื่นๆเขาก็ซ้อมมาเหมือนกันน่ะ แต่ทำไมอ่ะคุณถึงทำได้ดีกว่าชาวบ้านทำได้ดีกว่าคนอื่นตลอดเลย ทีนี้โบลต์เนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าแน่นอนแหละ ผมซ้อมมาเป็นอย่างดี ผมซ้อมมาเป็นอย่างหนัก ผมซ้อมมาเป็นที่สุด แต่ผมมีเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่ง End the day before begin เรื่องนี้คนสำเร็จดังๆ ใหญ่ๆนะคะ ระดับโลกเนี่ยจะมักจะรู้เรื่องนี้กันเป็นอย่างดี เป็นเรื่องที่รู้กันในวงใน โบลต์เนี่ยนะคะเขาบอกว่าในช่วงเวลาที่ผมเนี่ยกำลังจะลงแข่งขันนะ ผมยืนซ้อมนะ นึกภาพนะ นึกภาพลู่วิ่งนะคะลู่วิ่งใน นักกีฬาเนี่ยยืนกันเรียงเป็นหน้าตับเลยนะคะ ยืนพร้อมแล้วนะคะกำลังจะแบบเข้าลู่เตรียมออกสตาร์ท โบลต์บอกว่าเขา picture นะคะคือเขาเห็นภาพตัวเองเนี่ยวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนแรก แล้วก็เร็วที่สุด แล้วก็สำเร็จที่สุดชนะที่สุดคือเห็นภาพตัวเองวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกและชนะจบ เขาเห็นภาพนี้เรียบร้อย และรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นจริง เรียบร้อยจบ ตั้งแต่เขายังไม่ทันเริ่มวิ่ง End the day before begin คือการจบนะเหตุการณ์นั้นก่อนที่คุณจะเริ่มทำเหตุการณ์นั้น ทุกสิ่งบนโลกใบนี้นะคะ เกิดขึ้น2ครั้งเสมอ ครั้งที่1เกิดขึ้นในหัวของคุณ ในจินตนาการของคุณ ครั้งที่2นะคะ เกิดขึ้นในโลกแห่งความเป็นจริง ทุกสิ่งบนโลกนี้